สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันกันอีกแล้วนะคะ กับมาดามแบทและรายการ ภาษาไทยไม่ยากเลยอะแหล่งรวบรวมความรู้ผู้ความบันเทิงทางภาษาจะทำให้คุณหา และได้สาระค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับพยัญชนะต้นควบกล้ำแท้ค่ะ พยัญชนะต้นควบกล้ำแท้ต้องยากแน่เลยใช่ไหมคะไม่ค่ะไม่สำหรับควบกล้ำแท้นะคะก็คือการที่นำคำที่มีรอเรือลอลิงวอแหวนค่ะย้ำอีกครั้งนะคะรอเรือลอลิงวอแหวนนะคะแล้วก็นำมาผสมกับ พยัญชนะตัวอื่นนะคะแล้วก็สระตัวเดียวกันนะคะแต่เราจะอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะเรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำแท้กันเลยดีกว่าค่ะเช่นคำว่า กราบ อ่านตามนะคะก ร อา บกราบค่ะก ร อา บกราบค่ะ อีกครั้งนะคะก ร อา บ อ่านว่ากราบค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าถึงจะมีพยัญชนะตั้งสองตัวนะคะนั่นก็คือกและรอนะคะแต่เราก็อ่านออกเสียงกลืนเป็นคำเดียวกันค่ะนั่นก็คือกรอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของมาดามแบทและรายการ ภาษาไทยไม่ยากเลยอ่ะและสามารถติดตามเราได้ที่ Thaieasy Channel Thaieasy Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะปลอดภัยใส่หมวกค่ะ แอนมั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 น
Working you in overtime. Working you in overtime.